เฮ้ย
โอ้เลือดสาดเลย แรงมาก
เฮ้ย
ฮะ
มึงขวางทางกูทำไมวะ
มึงทำไมอ่ะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้แฟนกู
เฮ้ยมันมีตามมาแล้วเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมีคนมาช่วยแป๊บนึงกูคุยกัน เฮ้ย
อะไร
มาขวางทางทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยก่อน มึงอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมเนี่ย มึงมาขวางทางทำไม
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงเขามาสักครู่เนี่ยแฟ
แฟนแล้วไง
นสองคนเลย
เหรอ
เออ
จะอ้วกว่ะ
มึงถอยไป เดี๋ยวกูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยยังไง
อะไรทำไมมึงทำไม
กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วมึงขวางทำไมวะ
แล้วทำไมเนี่ยมึงมาปั้มเขาทำไมเนี่ยมันถูกไหมเนี่ย
ป้าที่ไหนมันแฟนทะเลาะกันมาโอ้โห
มีเมียแล้วเนี่ย
ไอ้บ้า
เฮ้ย ตบแรงไหมเปล่า เที่ยวเลยนะ
มึงยังไงเนี่ยคุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไปไหนก็ไปไปก็ไป
มึงอะถอยไป
มีเมียแล้วก็มาปั้มคนอื่นเขา
ไม่ใช่เมียมาดเล็ก
ใช่เปล่า
แน่
เดี๋ยวจะ
ถอยไป
อะไร
มึงหลีกทางไปซะ
กูไม่ถอยไง พระองค์ท่านยังไงให้สู้เลยไหมฆ่าเลยไหม
ไม่ต้องสู้หรอก
ทำร้ายผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยจะบอกให้รู้เขาคือเสด็จพี่เทพฤทธิ์ พี่ชายของเราเทพธานีที่คอยแกล้งนะ
อ๋อ จริงเหรอแล้วใช่ทำ
ไม่ต้องใช้กำลังหรอกเอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราช เขามีความผิดเยอะเดี๋ยวเขาก็วิ่งหนีเอง
แค่เทพราชเสด็จแล้วก็มานะ อุ๊ย
มึงจะเอาไง
อะไร
ถอยทางกูไปซะ
ไม่ถอย
มึงอยากเก็บตัวใช่ไหม
ไม่ได้อยากเจ็บตัวเว้ยแต่ว่ามึงรู้อะไรไหมตอนนี้องค์เทพราชน่ะเสด็จแล้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทพราชมา
ว เทพราชมาทางโน้นมาทางโน้นมาทางโน้น
วิ่ง
เอามาทางโน้นมาทางโน้นมาทาง
เฮ้ย เดี๋ยว
อะ
ไอ้เทพราชมึงมันมาทางไหน
มาทางโน้น
มันมาทางนู้นใช่ไหม
เออ
ดีกูจะได้ไปทางนี้ ฝากไว้ก่อนนะมึงนี่ มึงเป็นไรเนี่ย มึงเป็นยังไงวันนี้มึงเป็นไง
เป็นคนรักเธอไง
มึงเล่นจริงจังเกินไปแล้ว
จริงจังอะไรละเอส
มึงจูบกูทำไม มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอก
เหงื่อออกเช็ดให้หน่อยหลังอะ
เช็ดหลังไม่ต้องหันตูดให้
มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอก โหนดมึงอ่ะ กูจะกระจี้
เอ้า ก็มึงคนสั่งกูให้ไว้ไปตอนไว้ไฟมึงชอบ
ไฟด้วย
มึงจะเลิกพูดได้ยังเนี่ย มึงไม่อายเขาไงว่าคนเยอะแยะเนี่ย
อะไรเขาก็รับได้เขาดูมาตั้งนานแล้วเนอะแม่เนอะ
รับได้อะไรตอนแรกมึงคุยกับกูไว้ว่าไง ตกลงกันว่ายังไง จะไม่พูดจะไม่แล้วมึงมาเนี่ยมึงเล่นอายเขาเนี่ยมาจูบเนี่ยเขารู้หมดว่าเป็นอะไรเนี่ย
ให้เขารู้ว่าเป็นอะไรนะเอ๊ะ
มึงจะต้องการแบบนี้ใช่ไหมมึงผิดคำสัญญาที่ให้ไว้นะ มึงฟังกูดีๆนะ
รับไม่ได้จริง
มึงฟังกูไว้เลยนะ มึงกับกู เลิกกัน และเดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
เศร้าเลย กระเทยโศก
ไม่ฟัง
ไอ้นี่ กูมันเก่านี่เอ๊ะ กูทำอะไรอะไม่เคยนี่ มึงก็เห็นคุณค่ากูบ้างไหมล่ะ ใหม่ๆนะแม่อะไรก็ดีไปหมดนู่นนั่นบ้านนู่นนี่ พอนานวันไปหาว่าเราหรือ กูไปอย่างมึงเคยไปรอดไปแล้วมึงก็ไม่เคยไปรอดกูไม่เคยทิ้งมึงเลยกูรับได้ พ่อแม่กูก็รับรู้ผ่านเข้ามาตลอด
มาเข้าบ้านด้วย
ที่มึงอะมึงทำลายจิตใจกูมากแค่ไหน มึงเคยคิดเห็นค่ากูบ้างไหม ไม่รู้เลยมึงเคยมากไหมกูผู้หญิงตัวน้อย
ผู้หญิงตัวน้อยๆด้วยตัวเท่ามึงเนี่ยกูติดทีมชาติไปนานแล้ว
ๆมึงไม่เคยสงสารกูเลย
ต่อยมวยเหรอ
อะไรก็ไม่รู้ผู้ชาย
และแล้วสิ่งที่เขาได้พบ นี่ครับ
สารเลวที่สุดอีเอส
เอ้า กระเทยเปลี่ยนอารมณ์
แล้วไปตกกระทะทองแดงที่ไหนมา
เอสใช้ไม่ได้เลยทำร้ายผู้หญิงอ่ะ นึกว่าบักเอ แบงค์
เอที่ต่อยผู้หญิง
พี่แบงค์
ไม่มีใครรู้จักหรอก
พี่แบงค์นี่โตเยอะโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เราเทพทาน
หน้าหม่ำมาก
อะไรหน้าเหมือนหม่ำ
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
ไปเถอะ
โอ้โห
เสียงหน้ารีบ
รู้สึกว่าอยาก
ตาฉันค้างเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ สวัสดี
เอ้ย ห่างๆหน่อยก็ได้
ไปแล้วนะ
อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจัง
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
อะไรแกวะ
ไปนะ
รู้สึกเป็นห่วง
เฮ้ยพระองค์ท่านผู้หญิงที่เราช่วยไว้เนี่ยคงไปไหนแล้วไหนแล้วเนี่ย
ก็ ทีแรกวิ่งสวนทางกันได้ไง
ใช่องค์หญิงหรือเปล่าไม่รู้
ใช่แน่ใช่แน่นอนเลยเรารีบดูก่อนอาจจะยังไม่ไปไหนเธอ
เธอ จ๋า